เป็นได <laughs> สุดไปเก็บหมากพลัมนะคะทุกคน เตรียมตะกร้าแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ไปกันค่ะ ไปทาปากจ้ะเมื่อกี้นี่ มาแต่ยิม <laughs> เพิ่งกลับมาแต่ยิมหน้าซีดหน้าเซียวนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอวดครัวนะคะทุกคน ปูนได้ฝาผนังใหม่ <laughs> เวลาเฮ็ดกับข้าวอันนี้ซิงค์ล้างจานที่นี่ ตัดตรงนี้ออกไปแล้ว ตัดเคิ่งเจาะประตู แล้วก็ย่างอ้อมมาทางนี้นะคะทุกคน เรามาเฮ็ดกับข้าวอยู่ตรงนี้ เพราะว่า <laughs> อันนี้โดนกั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ไปกันค่ะทุกคนค่ะ ดูตรงนู้น หนูถ่ายให้ดูหรือยังเอ่ย ลงคลิปไปหรือยัง จำบ่ได้นะคะ อันนี้ก็ใส่ฮีตเตอร์ ใส่สำหรับทำความอุ่นนะคะทุกคน ตรงนี้นะ เป็นท่อ เป็นเขาวงกตอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ไปจ้า บ่พาออกประตูนี้ ที่ออกประตูหลังบ้านนะคะทุกคน ไปทางโน้นจ้ะ ตรงนี้ก็ใส่ประตูแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ได้ประตูโรงเก็บรถนะคะ อันนี้เอาหมุนหัว หมุนวิน วินหัว แล้วเราก็เปิดประตูออกหลังบ้านนะคะทุกคน ประตูใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะ โอ้ นี่ช่างเฮ็ดทางเดินนะคะทุกคน ยังเปียกอยู่เลยอะ แล้วก็ตรงที่เดินด้วยนะ ทำถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน นี่ วันนี้ช่างทำอัดหิน อัดดินเข้าไป แล้วก็ใส่นั่งร้านตรงนี้ เออ เขาใส่ทำไมนี่นั่งร้านตรงนี้เนี่ย หนูก็บ่เข้าใจคือกันนะคะทุกคน บ่รู้ว่าแผนการเขาเจ้าเป็นจั่งใดนะ แต่ที่แน่ๆ คือเขาอัด ได้ยินเสียงบดหิน ป้า ต้นหมากแอปเปิลนั้นคือต้นใหญ่ โอ้ย หมากใหญ่แล้ว ต้นนั้น โอ้ หมากแพรนั้นก็ ดูค่ะทุกคน ยังไม่ได้สุกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ อันนี้หมากแอปเปิลต้นนี้บ่ใหญ่ส่ำอีกต้นหนึ่งนะ ต้นหนึ่งน้อยๆ อุ้ย มันหล่นค่ะทุกคน มันหล่นเต็มดินเลย ดูสิ อุ้ย เป็นแมง มันเป็นแมงนะคะทุกคน เนี่ย วันนี้ขอ โอ้ นะ มันหนีบ โอ้ อันนี้ถึกหนีบ นี่ค่ะทุกคน นั่นก็เก็บเอาเบิดพวงนี่แหละ โอ้ มัน โอ้ จนร่วง โอ้ จับน้อยๆ นึงก็หลุดค่ะทุกคน โอ้ ที่จริง เดี๋ยว เอาอีกหมากนึง มันสุกจนเน่าน่ะ กลัวมันไม่อร่อยนะเนี่ย จนมันเหี่ยวค่ะทุกคน มันก็เก็บเอาเบิดนี่แล้ว นี่ หมากนี่จักสุกบ่สุก แต่ว่าเก็บแล้ว สุกอยู่จ้า สุกอยู่ แต่มันก็ต้องดึงจักหน่อยนะ จ่งไว้เป็นบางง่า แต่ว่าบางอันมันก็บ่ได้งามนะคะทุกคน มันแบบ กิ่งมันไม่ได้สวย เอ้า หลุด จับซื่อๆ ก็หลุด มันก็สุกเต็มที่แหละเนาะ โอ้ย บ่ได้ขาตั้งกล้องมานะคะทุกคนค่ะ ตามมีตามเกิด ขาตั้งกล้องอยู่เทิง อยู่บนบ้าน อยู่ใต้ห้องใต้หลังคานะ แต่ว่านั้นก็เก็บเอา แบบนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าคร้านขึ้น โอ้ย นี่ถืกหนีบจนว่า จนมันเละ อุ้ย ตรงนี้ไหมคะทุกคน อุ้ย จนหนีบ ดูดิ ดูมันโดนหนีบค่ะทุกคน นี่ มันโดนหนีบไป โอ้ มันก็แน่นๆ อยู่นะ ก็บ่รู้นะ นี่ สามหมากนี่ ก็เก็บเอาเต็มกะต่าหนูไปแล้วนี่ มันเหี่ยวแล้วนี่แม่ จนมัน โอ้ย น่ะ เห็นไหม มันร่วงค่ะทุกคน ง่านี่มันจะหักอยู่แล้ว เราต้องช่วยมันเก็บออกจากกิ่งมันนะคะทุกคน ง่ามันหัก ก็กินบ่ทันแล้ว หนูจะไปฝากหมู่ เบิ่งจนเหี่ยวค่ะทุกคน มันเหี่ยวหมดแล้ว มันโลนเต็มพื้นอยู่ เก็บหมากข้างบนมันน่ะ โอ้ย มันก็เก็บเอาหมดแล้ว เดี๋ยวมันหล่นค่ะทุกคน มันหล่น มันสุกเบิดแล้วแหม อ้ายคือบ่เก็บอะ เนี่ย ให้นางเก็บผู้เดียว เนี่ย มันก็เก็บเอาละจ้ะ มันสุกไปแล้ว โอ้ย เก็บเต็มกะต่าแล้วค่ะทุกคน เอา ลอดกะต่าเลยบัดนี้เด้อ นี่ค่ะทุกคน เต็มกะต่าหนูเหรอ เดี๋ยว ยังเหลืออีกเยอะนะคะทุกคน เห็นไหม เก็บม่วนๆ จอยๆ นะคะทุกคน ม่วนจอย มันก็ไม่รู้มันหวานหรือเปล่ามันเนี่ย มันก็บ่ได้สวยงามนะคะทุกคนเนี่ย อย่างลูกเนี่ยมันก็แบบมันยังมีแมงนะ เพราะเราบ่ได้บำรุงรักษามันนะคะ เอาไปอบแห้งซะบ่ล่ะฮะ เนี่ย อย่างนี้นะคะทุกคน มันก็ เนี่ย เห็นไหม เราไม่ได้สนใจมันเลยนะ ไม่ได้มาแต่งกิ่งตัดเพาะอะไรอะไรเขาเลยนะคะ อย่างเงี้ยก็โดนก็แมง มันหล่นเต็มพื้น ซ่างคือบ่กิน ซ่างคือบ่เก็บกิน ดูพวกนี้ อ้าว เจียมๆ เอาสีมัน ชิมลูกนี้ให้ดูค่ะทุกคน เช็ดเสื่อค่ะทุกคนค่ะ อันบ่ต้องล้าง เช็ดเอา เมื่อคืนฝนตกนะ มันก็หวานอยู่นะ แซ่บ แซ่บค่ะทุกคน เก็บไม้มันกัน เต็มตะกร้านะคะทุกคน